มาซ่อมอะไรใช่ มันปัญหามันคือเรื่องเรื่องอะมันต้องมีทะเบียน
นี่
นี่
ด้วย
สามชั้นทอดกรอบ
ถ้ามันที่ทำมาเนี่ยราคาเท่ากับต่อใหม่เลยนะ
อือหือ
แวบเลย แวบไหม
ตอนเนี้ย
อื
เรื่อย
มโอ้ยจานนะครับข้าวเปล่าเพิ่มไหมล่ะ
ๆโดนเข้าไป ห้าซ่อมไม่ได้เยอะเลยนะเปลี่ยนเครื่องหมดเลย
โอ้โหกลับยังเหลือเต็มเลย
อืมเอาดิ
เปลี่ยนทาสีเปลี่ยนลักอะไรที่มันแตกหักเปลี่ยนใหม่หมดโต๊ะนู่นนี่นั่นทำลงทำสีขัดใหม่
อืมเอาเอา มาแล้ว
เดี๋ยวที่ตั้งเต็มปากเลยนะมาเลย
ลงลงใหม่ เครื่องคือใหม่เครื่องเก่าใช้ได้ แต่เราไม่เคย
อ่า นี่นะครับเริ่มตอนเที่ยงเลยนะครับที่หิวข้าว เพราะว่าครัวโพเลียงนะครับ
อ่ะ
อร่อยนักอร่อยหนาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
อ่าฮะเดี๋ยวก่อนเข้าไปเดี๋ยวผมจะบอกอ่าสถานที่อีกทีนะครับเนี่ยคือ ทางนี้นะครับ จากเพชรเกษมกุยบุรีนะครับเนี่ยข้ามทางรถไฟมาสถานีรถไฟแล้วตรงมาเลย เป็นเส้นลงทะเลของกุยบุรีครับลงมาเนี่ยครับ แล้วก็จะมาเจอป้ายแดงๆนะครับ ครัวโพเลียงนะครับแหมหมู่แถวหมู่บ้านโพเลียงนะครับเนี่ยเห็นป้ายทางด้านหน้านะครับมีต้นต้นตาลด้านหน้าแล้วจะมีป้ายไปทางถ้ำไทรนะฮะเนี่ยจะเห็นป้ายสีแดงนะครับเขียนว่าโพเลียงนะครับเนี่ยเป็นหมู่บ้านโพเลียงนะครับ เป็นร้านอาหารพื้นบ้านนะครับ อาหารตามสั่งลาบยำนะเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารข้างในกันครับเนี่ยทางเข้ามาในนี้เลยครับ
เนี่ยความในเนี่ยครับ
อ่าไปกินข้าวกลางวันกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูบรรยากาศในร้านนะครับเนี่ยเข้ามาร่มเย็นมากเลยนี่นะฮะแล้วก็เจอเคาน์เตอร์โอ้ยมีตกแต่ง เหมือนเครื่องดูดน้ำนะฮะมันกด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 แล้วน้ำมันไหลออกมาประมาณเนี้ย น้ำบาดาลอะไรเงี้ยฮะนี่อ่ามีพักเที่ยงก็มีลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามานั่งกันโต๊ะนี้นี่อ่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวที่ถ่ายออกนู่น
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ครัวโพเลียงนะครับ
อ่า
เนี่ยมาพักรับประทานอาหารกลางวันกันก่อนครับเนี่ย
อ่าที่พูดที่พอดีผมเอกอูตะเภานะครับ
นะ
วันนี้มาอยู่ครัวโพเลียง
นี่ อ่า
พ่อไปส่งแก๊ส
นี่ฮะไป
แต่อยู่กับอาอยู่ที่นี่ ครัวโพเลียง
เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารกันครับ เอกเอาอะไรดีวันนี้
เอาผัดเผ็ดกบมา
นะอ่าดูดูไปดู
ดูเมนูกันนะครับ
อ่าเอกผัดพริกกบนะ
อ่า
เดี๋ยวผมเอาผัดพริกเผาหมูแล้วกัน นะอย่างเอาไปกับข้าวมาแล้วข้าวสอง
โอ้โห แวบเลยอย่างนั้น
นี่
ได้ครับนั่งรอสักครู่นะครับ
นะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลในกุยบุรีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอะไรเล่นชิงเอาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วก็เดินดูทางร้านนะครับนี่มีรูปภาพตกแต่งนะครับ
เหยียบเหรอ โอเวทำให้โอกาสมา
อ่าเดี๋ยวไป ดูที่ถอบถามมาจากไหนกันนะครับ
แม่ขอโทษด้วยโอ้เดี๋ยวป้าแจมา
อ่าแล้วตอนนี้ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับฮะอ่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อ
อ่าสวัสดีมาจากไหนกันนะครับ เนี่ย
ออกมาจากหัวหินครับ
โอ้โห
โอ้ยมาไกลมากเลยร้านนี้เห็นไหมฮะผม
ได้ข่าวว่าร้านนี้อาหารอร่อยครับอาหารพื้นบ้านอร่อย
โอ้
ต้องมานาน
ใช่ใช่ดู
ต้องทดลองดู
นั่นนะครับอันนั้นสั่ง
ปลากระพงทอดน้ำปลาหมูปลาพริก
ปลากระพงนะครับอืม อ่านี่นะครับโอ้โหนี่ครับ
ต้มจืดครับ
โอ้ย
โอ้ยเป็นไงครับ
อร่อยครับรสชาติดีครับ
โอ้มาแต่หัวหินเลย
เราเอาบ้าง
เดี๋ยวเราเอา
ผัดเผ็ดกบ
แน่ได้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 โอ้มาไกลเลยครับ อันนี้มาเที่ยวไหนต่อครับ หรือมากินอาหารเลยครับ
มากินอาหารที่นี่โดยตรงแล้วเดี๋ยวแวะหากาแฟทานด้วยครับค่ะครับ
โอ้ ไปทางไหนครับกาแฟ
กลับไปทางหัวหินต่อเหมือนเดิมครับ
ไม่ใช่ อ่า ไปทางเขาแดงไหมหรือว่าทางเส้น
อืมว่าจะอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะเลาะ
ลอง
ถ้าทางเขาแดงมีร้านกาแฟที่ผมว่าวิวสวยนะ
ไปเที่ยว
ครับเดี๋ยวแนะนำนะครับ
โอ้โหโอ้โห่
อา ซอยเข้าไปหลัง อ่าโรงพักเก่าเขาแดงครับ แล้วก็เข้าไปหน่อยมันจะมีสุดหน่อยแล้วจะเลี้ยวซ้ายก็จะมีป้ายบอก ชื่อร้านแฟร์กันปะ
เหมาะเลยอะ
อืม
โหร้านสวยมาก
ครับ
บรรยากาศนี่คือสวยมาก ไปถ่ายรูปที่สวยมาก
ไอ้นี่ไหมสไตล์พูลวิลล่าไหมคะ
อ่า เป็นแบบอะไรที่นั่งติดปากของไอ้
อ่าเขาเขาพูด ไม่ไม่ใช่
ปากของไอ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบพูดนะคือเหมือนแบบแต่งแบบเหมือนชาวเกาะเลยแล้วก็แต่งสวยมากมีแบบระเบียงมีอะไรอะแล้ว
เหมือนบาหลีอะ
อะแล้วก็อ่า แล้วก็อยู่ติดปากคลองน้ำเลยครับ
เดี๋ยวลอง search ดู ว่าอยู่แถวตรงไหน
วิวสวยมากทั้งวิวทั้งกาแฟทั้งสวยมากครับ
search
อันนี้คือถ้าถ้าไปทางกับทางทางเขาแดงนะ
ครับผม
ผมดูเมื่อวานนี้
ชื่อร้านแฟนกันปะ
ผมดูเมื่อวานนี้ในในเฟซเนี่ย
อ่า
เห็นคนในเข้าไปอยู่อย่างนั้นพวกไอ้แฟนไอ้โน้ต
อ่า
แล้วก็มีคนนอกตลาดอะไรเข้าไปกินในร้านที่ว่านี่อุ้นนี่มันร้านที่เรามารีวิวด้วยว่าเนี่ย
โรง โรงพักเก่ารู้จักไหมครับโรงพักอ่าโรงโรงพักเก่าของเขาแดงที่เขาไทยหนัง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ซอยนั้นเลยครับ เข้าไปปุ๊บเกือบ
มีร้านอาหารอยู่ไอ้ตรง
เกือบ
อ่า
ที่อะไรอะแหลมทอง
อ่าใช่
อ่าแหลมทอง
ซีฟู้ด
อ่านะ
อ่านึกออกแหลมทองตรง
อ่าซอยนั้นเลยครับ
นั่นแหละแล้วก็ตรงไปเลย
สะพานตรงสะพานอ่ะ
ใช่ใช่แล้วเข้าไปข้างในปุ๊บเกือบสุดซอยมันมีป้ายบอกเลยทางซ้ายมือแฝกันปะ
อ่า
สวยจัดเลยนะ
สวยมาก
ไปเดี๋ยวไปครับเดี๋ยว
อ่าสวยมากเลยถ้ามีช่วงถ้าไปน้ำขึ้นก็อาจจะนั่นนะแต่ตรงนี้น้ำไม่น่าขึ้น
และมีล่องเรือด้วยมีคนพวกฝรั่งมั่งล่องเรือแล้วก็ได้
อ่า นะครับ เป็นเป็นปากของเรือจะล่องลอยทะเลเรือเขาแดงนะอ่าลองไป
โอ้โหอันนั้นดู
อันนี้คือถ้าไปทางนี้นะฮะอ่าลองดูครับอันนี้คือแนะนำกันเพราะเราทำเงี้ยเราก็อยากจะแนะนำให้คนรู้จักทางกุยบุรีว่ามีที่ตรงไหนบ้างครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากเลยครับ ครับดี
เห็นบอกว่าจะไปกาแฟต่อนะ ลองดูครับ อ่านั่นแหละอ่าโอเคครับรับประทานให้อร่อยนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยน่ารับประทานมากเลยครับ นี
นี่ อันนี้เราสั่งมาผัดเผ็ดกบนะครับ
่
จืดแน่แล้วเนี่ย
แล้วก็อันนี้ก็คือผัดพริกเผานะครับโอ้นี่เนี่ยอันนี้ อันนี้หมูกรอบ นี่หมูกรอบนะอ๋อ
เป็นความชันครับ
เอาหมูสามชั้นนะอืมหมูสามชั้นทอดกรอบ อืม
นี่ครับผัดเผ็ดกบครับ อืม
อืม
นุ่ม
นี่กรอบอร่อยนี่อร่อยนะกรอบอร่อยกินกับแกล้มกับแก้มกิ๊บเลยเนี่ยแวบเลย
เอากินข้าวก่อนเร็ว
อืม
คำแรกรู้สึกได้เลยนะครับผัดเผ็ดกบ
นี่ก็อยากมานานแล้วผัดเผ็ดกบจะถามอยู่นี่มาทางนี้พอดีก็จัดสิครับครัวโพธิ์เรียงนะครับ นี่ฮะ เส้นลงทะเลกุยนะครับ
ไหนแล้วลองกินน้ำหมูตามชั้นเขา
อืม อืม อร่อยอยู่
นี่กินเบลเลอร์เบล่า
อร่อยเลย ก็มีช้อนให้นะแต่ลืมไป เดี๋ยวช้อนวางก่อนเดี๋ยวก็มาเป็นประเด็นประเด็นอีกอ่ะเนี่ยผมวางช้อนนะครับ
หมู
เนี่ย
หมูสับ
ครับโอ้โหอร่อยมากเลยรสชาตินี่อันนี้ชอบมากเลย ปกติก็ของโปรดอยู่แล้วเนี่ยผัดพริกเผานะเพื่อนๆนะครับ นึกถึงอาหารยามเที่ยง ยามไหนก็ได้ร้านปิดกี่โมงครับ
ปิดอ่าสองทุ่มครับ
สองทุ่มเลย เปิดกี่โมงนะฮะ
เปิดเก้าโมงครับ
เก้าโมงอ่าเครื่องดื่มเครื่องดื่มมีพร้อม
ครับผม
นะฮะได้นะครับเพื่อนๆนี่ฮะเป็นร้านนึงเป็นร้านนั้นข้าวตามสั่ง ไม่ใช่ไม่สั่งเป็นข้าวตามสั่งนะครับ จานก็สามสิบสี่สิบขึ้นไปนะห้าสิบเงี้ยฮะก็แล้วแต่จะสั่งนะครับ แล้วก็เป็นร้านกับแก้มก็ได้นะเพื่อนๆมารับประทานชาน้ำชาฟองยามเย็น สบายๆก็กับแก้มเพียบเนี่ย ของป่าก็มีหมูป่าก็มีนะฮะเนี่ย
บรรยากาศรอบร้านครับ
อื้อหือ
นี่ครับผัดเผ็ดกบ
อร่อยมากเลย แล้วเนี่ยอันนี้ทอดมาใหม่ๆเนี่ยกรอบกรุบเลยนะ
แต่ไปยังไม่ถึงมืดเลย
อืม
เอาไปล้าง
อืม
หน่อยไปเถอะ
โอเคนะครับ
ไปโรงเรียนไหม
ตามนี้นะฮะ
อ๋ออิ่มเลยนะครับ เอาไว้นี่ล้างปากหน่อยนะครับ
บ้านเนี่ยนะครับนี
อืม่ นู่นถ่ายของถ่ายรูปกันสิ
อันนี้คือออเดอร์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าเพื่อนๆก็ออเดอร์ได้นะครับ รับออเดอร์ด้วยก็ส่งใกล้ๆนี่ก็ส่งนะครับนะฮะอ่าเดี๋ยวก็เตรียมไปส่งแล้วนะครับ เอาดิเอาดิเอาดิตีดิ
โอ้จริงจับตี่ได้ด้วยเขาเรียกตีชิง
นี นี่ <laughs>